เช็คด่วนช่วงนี้ใครที่มี 4 อาการตามนี้ ไม่ควรรับประทานยาแก้ปวดค่ะ จะเป็นอาการอะไรบ้างมาเช็คกันค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ ภาวะไข้เลือดออกกำลังระบาดค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะมี 4 อาการดังที่จะกล่าวต่อไปนี้นะคะ ไม่ควรรับประทานยาแก้ปวดค่ะ โดยเฉพาะยาในกลุ่ม NSAID นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อยาไดโคลฟีแนกนะคะไอบูโปรเฟนเป็นต้นนะคะ เนื่องจากจะทำให้เลือดออกได้ตามอวัยวะภายในร่างกายค่ะ โดยถ้าเกิดช่วงนี้นะคะ ใครที่มี4อาการดังนี้ค่ะ 1 นะคะ นั่นก็คือเป็นไข้สูงลอยค่ะ มากกว่า 2 วันขึ้นไปนะคะ โดยที่มีไข้สูงมากกว่า 39 องศาค่ะ ไม่ควรรับประทานยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID นะคะ 2 ค่ะ อ่อนเพลีย 3 ปวดเมื่อยตามร่างกาย และ 4 มีจุดเลือดออกตามร่างกายเป็นต้นค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะ มีอาการดังนี้ค่ะ ให้เริ่มจากการรับประทานยาพารา 2 เม็ดนะคะ ช่วงที่มีอาการก่อนค่ะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วหมอจะมาทยอยตอบคำถามให้ในคลิปถัดไป อย่าลืมคอยติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ